สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายถึงค่าแนะนำแล้วก็ค่าตำแหน่งนะครับ ในสไลด์เดียวกันเลยว่า ถ้าเกิดมีการซื้อขึ้นมาเนี่ยผู้แนะนำ จะได้ค่า upline เนี่ยจะได้ค่าตำแหน่งอะไรกันยังไงบ้างเนาะมาดูกันเลยนะครับ ซ้ายมือของสไลด์ก็จะเป็นระดับตำแหน่งแล้วก็เปอร์เซ็นต์ค่าตำแหน่งที่จะได้รับ ดูเอาเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าสายงานหนึ่งเนี่ยมียกตัวอย่างแค่ระดับที่หนึ่งก่อนนะครับ ถึงระดับที่หกเนาะ ถ้าสมาชิกระดับที่หกซึ่งยังไม่มีบัตรนายหน้านี่นะครับ มียอดซื้อใช้ส่วนตัวทั้งหมด สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เขาซื้อใช้เองนะครับ เขาจึงมีสิทธิ์ได้รับส่วนลดมาตรฐานทันที สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เมื่อนำไปลบกับยอดเต็มจะกลายเป็นยอดซื้อสุทธิ อ่า สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเลข สองหมื่น บาทเนี่ยจะถูกนำมาคำนวณเป็นค่าแนะนำและค่าตำแหน่งต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูนักธุรกิจระดับที่ห้า ซึ่งเป็น upline ของระดับที่หกนะครับ เขาจะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เพราะว่าเป็น อ่า downline ติดตัวนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่น เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ จะเท่ากับ สองร้อย บาท อันนี้ระดับที่ห้าที่เป็นผู้แนะนำติดตัวเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับนะครับ อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นค่าตำแหน่งเนี่ยยอด สองหมื่น จะถูกมาคำนวณกับส่วนต่างของระดับค่าตำแหน่งนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ลบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณ สองหมื่น จะได้เท่ากับ หกร้อย บาท เมื่อนำ หกร้อย บาทมาบวก สองร้อย บาทนะครับ รวมรายได้ที่ระดับที่ห้า ซึ่งเป็นผู้แนะนำเนี่ย ติดตัวของระดับที่หกคนนี้นะครับ จะได้ทั้งหมด แปดร้อย บาท ทีนี้เรามาดูกันว่า ผู้แนะนำชั้นบนๆขึ้นไปเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับค่าแนะนำไหม ไม่มีนะครับ เนี่ยฮะ เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ บาทนะครับ เพราะว่าค่าแนะนำจะมีให้เฉพาะ ลูกทีมติดตัวที่เราแนะนำมาแล้วเขาซื้อใช้เท่านั้นนะครับ แต่ในค่าตำแหน่งจะได้รับครับ จะได้รับยังไงมาดูกันครับ ในระดับที่สี่นะครับ ระดับที่สี่เนี่ยมีค่าตำแหน่งเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ ระดับที่ห้ามีค่าตำแหน่ง สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถูกคำนวณกับยอดสุทธิที่ระดับหกเขาซื้อใช้เองนะครับ จะเท่ากับ สองร้อย บาท ระดับที่สี่ท่านนี้ก็จะได้รับ ค่าตำแหน่งเนี่ย สองร้อย บาท เช่นกันครับ ระดับที่สาม มีค่าตำแหน่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างจากระดับที่สี่ ซึ่งเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนต่างอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็นำไปคูณกับยอด สองหมื่น ยอดสุทธิเช่นกันนะครับ จะได้เท่ากับ สองร้อย บาท ตำแหน่งที่สาม ท่านนี้ก็จะได้รับค่าตำแหน่งไป สองร้อย บาท และก็เช่นกันครับ ระดับที่สอง ก็จะได้รับเหมือนกัน แต่ว่าจะได้น้อยลงมาเพราะว่าค่าตำแหน่งของระดับที่สองเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันต่างกันแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับระดับที่สามนะครับ อ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกนำไปคูณกับยอดสุทธิที่ซื้อใช้ระดับหกซื้อใช้เนี่ย สองหมื่น จะเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งก็จะเช่นเดียวกันกับ อ่า นักธุรกิจระดับที่หนึ่งนะครับ มีค่าตำแหน่ง หกเปอร์เซ็นต์ ต่างกับระดับที่สองอยู่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่าง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อนำไปคูณกับยอดสุทธิ สองหมื่น บาท ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท เช่นเดียวกัน จากสไลด์นี้จะเห็นได้นะครับว่า รายได้เนี่ยจะมีไม่จำกัดชั้นลึกจริงๆนะครับ ถ้ามีการซื้อของสมาชิกระดับที่หกนะครับ จนเรื่อยๆขึ้นไปถึงระดับที่หนึ่งเนี่ยนักนักธุรกิจระดับแต่ละระดับชั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าตำแหน่งทุกระดับเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ยกให้ดูกันนะครับว่ารายได้เนี่ยไม่จำกัดชั้นลึกจริงๆ ติดตามเนื้อหากันต่อได้ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ